สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของปีหกสี่นี้นะครับ คราวที่แล้วนะครับได้รีวิวกล่องเครื่องมือเซตนี้ไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว เจ้าตัวสว่านนี้นะครับซึ่งจะใช้กับดอกสว่านที่ผมซื้อมาใหม่เช่นเดียวกันนะครับ คลิปที่แล้วลืมรีวิวไปว่าเขามีของแถมตัวนี้ด้วยครับเป็นชุด ชุดขัดนะครับเป็นชุดขัดที่ใช้กับสว่านตัวนี้นะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ อันนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบขัดกระดาษทรายนะครับเพื่อนๆ ติดเลยนะครับ กระดาษทรายนะครับ ถ้าขัดกับไม้นะครับ โอ้ ต้องกดลงนิดนึงครับ ต้องกดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแถม ใบขัด คล้ายๆกับเป็นขัด รถนะครับขัดเคลือบสีนะครับ เป็นขนนะครับอ่า ก็ ที่เขาแถมมาก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า ทุกอย่างมันน่าจะขึ้นอยู่กับสว่านตัวนี้แหละครับ ว่ามันจะเจาะได้นานหรือ อายุ การใช้งานมันจะยาวนานแค่ไหนนะครับ อ่าที่เกริ่นไปแล้วนะครับ ว่า จะรีวิวดอกสว่านที่เขากำลังฮิตกันนะครับ ครับผมและนี่ก็คือดอกสว่านนะครับที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับจาก Lazada นะครับ เป็นเขาบอกว่าเจาะได้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันดูนะครับว่าจะเจาะได้ทุกอย่างจริงไหมนะครับ โดยใช้กับ สว่าน แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเจาะแก้วเจาะเหล็กเจาะปูนได้นะครับ เจาะไม้ก็คงสบายมากถ้าเจาะ เหล็กเจาะแก้วได้นะครับ อ่าจะมีอยู่กี่อัน อ่ามีอยู่ทั้งหมดห้าดอกนะครับ ไล่ไปตามขนาดเลยนะครับ ในความคมของมันนะครับ จะคมแค่ปลายมันคล้ายๆกับดอกสว่านที่ใช้เจาะ คอนกรีตนะครับ ผมจะเริ่ม ผมจะเอา เบอร์ไหนดีครับเอาเบอร์นี้ก็แล้วกันนะครับในการรีวิวนะครับ อ่ะ เจาะไม้ก่อนเลยนะครับ เจาะไม้นะครับ โอเคครับเจาะไม้นะครับ เจาะเหล็ก เอาวิ่งนะครับ มีตามนะครับ โอเคครับ อีกสักรูนะครับ อันนี้ไม่ได้ตอกศูนย์ไว้นะครับ เหล็กหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลองปูดูนะครับ ตัวนี้เป็น ปูนเก่านะครับตัวนี้จะเป็นกระเบื้องนะครับเพื่อนๆหมุน ใช้กับสว่านตัวนี้สินะครับทดสอบดูนะครับ ดอกหลุดนะครับ หมุนใหม่ครับเพื่อน สักดอกครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ยังคมอยู่นะครับ ดูนะครับ ปูนนี่คือหนาเลยนะครับเพื่อนๆสมมติว่าเราเจาะ ยิงฟุกยิงอะไรสบาย ข้อเสียคือมัน มันไม่ค่อยล็อกนะครับ ครับ ยังคมอยู่เลยนะครับเพื่อน ลองแก้ว ครับ เป็นแก้วนะครับตามรีวิวเขาบอกว่าเขาเจาะแก้วได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสดูนะครับ ไหมนะครับ แก้วใช้หมด น่าจะใช้หมดสว่านเฉยๆ เพื่อนๆครับ ไม่ได้กดแรงนะครับเพื่อนๆกลัวมันแตกนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ เข้านะครับเพื่อนๆนะครับแต่ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับ ทะลุแล้วนะครับ อื้อหือ โอ้โห แตกตอนผมกระแทกลงไปโดนนะครับ แต่ตรงเป็นรูนี่คือเป็นรูได้นะครับเพื่อนๆนะครับ คือได้นะครับ แต่มัน แตกตอนผมกระแทก ไปนะครับ เพราะเป็นขวดบางๆนะครับ โอเคครับดอกสว่านตัวนี้นะครับกับสว่าน ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนๆมีความคม แต่ไม่รู้วิธีการรับนะครับจะรับยังไงครับโอ้ร้อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการรีวิวดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านที่เขาบอกว่าเจาะได้ทุกอย่างนะครับ อ่าแล้วก็ สว่าน แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ถือว่า เป็นการทดลองนะครับก็ผ่านนะครับทั้งไม้เหล็ก ปูนนะครับ แล้วก็ แก้วนะครับ ก็ถือว่าดอกสว่านนี้ใช้ได้จริงๆตามที่เขาโฆษณานะครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับ ที่รีวิวบอกว่าเจาะได้จริงนะครับ ราคาประมาณเซตนี้อยู่ที่สองร้อยกว่าบาท ก็คุ้มค่าในการที่จะซื้อมาใช้นะครับสำหรับงาน ดี ไอ วาย หรืองานช่างทั่วไปนะครับเพราะว่าเจาะได้ทุกสถานการณ์นะครับ โดยเฉพาะ เจาะปูนนะครับ เหมาะนะครับ เจาะปูนนะครับ ใช้ดีนะครับ ถ้าเจาะเหล็กไม่รู้ว่ารูมันจะขนาดเท่าไหร่นะเจาะออกมาแล้ว รูก็จะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะไม่เหมือนกับดอกสว่านที่ใช้เจาะเหล็กโดยตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกที่อเนกประสงค์นะครับ ดอกอเนกประสงค์ ครับก็ใช้งานง่ายครับ สว่านตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ผมซื้อมายังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ ซื้อมายังไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะครับ นะแต่ไม่มีเครื่องวัดนะครับว่ามันกี่โวลต์จริงๆครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นโวลต์ เทียมนะครับ ไม่จริงนะครับ แต่ว่าในความแรงของมอเตอร์นั้นก็โอเคนะครับ เพราะว่าสามารถเจาะกระแทกได้นะครับ เจาะปูนได้นะครับ ใช้งานได้โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องดีมีเดียนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ